โย่วันนี้มาเจอไอ้หนุ่มกกโทงนะครับ ไม่ใช่ไอ้หนุ่มกกโทงไอ้หนุ่มทุ่งพญาหมี พูดผิด ก็วันนี้ไม่ค่อยมีขี้หูแฉะปกติจะมีขี้หูแฉะ วันนี้ไม่ได้มีขี้หูแฉะ แต่ว่าตัวคุณลูกค้าก็อยากจะมาแคะเล่น แคะเล่นก็ได้แคะไม่เล่นก็ได้ แคะจริงแคะเล่นแคะได้หมด ช่วงนี้ก็ อารมณ์แบบไปอย่างกับเชียร์กีฬาเอเชียนเกมกัน โดยเฉพาะพวกวอลเลย์บอลกรีฑาเนี่ยแบบตะกร้อเนี่ย ดูตะกร้อสบายใจสุดเลยอ่ะ คือดูตะกร้อเนี่ยสบายใจสุดแล้วมั่นใจว่าได้เหรียญทองแน่ แล้วก็ดูน้องเทนนิสที่ตีเทควันโดมั่นใจว่าได้เหรียญทองแน่แต่วันที่ดูจริงๆเนี่ย โอ้โหแบบไม่คิดว่าจะต้องลุ้นกันไส้หดไส้หูตอนลุ้นเหรียญทองโอลิมปิกก็เหลือ10วิสุดท้าย ตอนลุ้นเหรียญเอเชียนเกมโอ้โหหนักกว่าอีก ต้องเตะหัว4รอบอะถึงจะชนะ ในโอลิมปิกเตะ ลำตัวแค่รอบเดียวก็พลิกมาชนะได้เพราะแต้มตามอยู่1แต้มเองแล้วเตะได้2แต้มก็ชนะไปแค่แต้มเดียวอะไรประมาณนั้นนะโอ้โหแบบไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ วินาทีสุดท้ายนั่นนะ ก็ไม่คิดว่า น้องเทนนิสเขาชอบสร้างตำนาน สร้างกระแสดราม่าคอมเมนต์ <laughs> แต่เป็นคอมเมนต์ที่เรามีความสุขอะครับ เป็นดราม่าที่เราสนุก ว่าทุกวงการน่ะมันผิดพลาดกันได้หมดอะเอ้า กระบี่ตก จอมยุทธกระบี่ตก ยังไม่ทันไรเลยหลุดมือซะแล้วใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ย ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะมีขี้หูไหม แต่เห็นมันสะดุดสะดุดลองดูว่ามันจะเป็น เป็นแผ่นบางๆครับ ได้อยู่ได้อยู่ เป็นแผ่นบางๆแล้วก็จะออก นี่ไงแผ่นบางนิดเดียว ว่ะ วันหลังเราต้องทำสีเนี้ยให้มันเป็นสี ขาวๆหรืออะไรอ่ะเพราะขี้หูเหลืองๆออกมามันก็ หน้าตาแบบแยกแยะกันไม่ถูกอ่ะ เอ้า มุมกล้องไม่ได้อีก ลืมดูขอโทษขอโทษ เอาใหม่เอาใหม่ แต่นี่มุมกล้องได้ละแม่เมื่อกี้ก็ลืมดู เดี๋ยวจัดแสงก่อน แสงได้ละไฟได้โอเค นั่นสินะ เคยคิดว่าถ้าเอาไฟติดหัวเนี่ยมันจะส่องไปพอดีกันไหมนะ หรือว่าทำแบบไอ้นั่นดีนะ เอากล้องแล้วมันติดกับหัวแล้วก็มองเห็นการถ่ายทำด้วยอ่ะ360แต่มันซูมไม่ได้นี่สิ มันเป็นกล้องเหมือนเป็นเลนส์วายอ่ะ ผมไปเห็นจียอนที่เป็นยูทูบเบอร์ใช้อยู่อ่ะมีติดแม่เหล็กได้ด้วยอ่ะโคตรเท่ แล้วก็ตั้งดูได้ด้วยว่าแคะได้ไม่ได้อย่างเงี้ย ดูเหมือนขี้หูไม่มีแล้วเดี๋ยวจะเกาเล่นก่อนแล้วกัน เกาด้านในดูสิ ด้านนอกเป็นยังไงด้านในเป็นยังไง ตรงกลางเป็นยังไง ใช่ไหมใช่ไหม โอ้แม่ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โอ้ มา ปึ๊บ จริงๆเนี่ยพวกกีฬาเนี่ยถ้าพูดถึงความรักแล้วก็ ที่ผมชอบดูเป็นชีวิตจิตใจก็ไม่มีอะไรเกินฟุตบอลนะ แต่ฟุตบอลเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ทำให้ชี้ช่ำได้ตลอดเลย และเห็นเนี่ยวงการฟุตบอลไทยแต่ละคนเข้ามาไม่ว่านายกคนไหนเนี่ย มันไม่มีความสามารถที่จะทำแบบพัฒนาให้ฟุตบอลไทยเนี่ยไปฟุตบอลโลกได้จริงๆกับวงการอ่ะ เพราะว่าสมัยหนึ่งที่ใกล้เคียงที่สุดก็สมัยบังยีนั่นแหละครับ เพราะบังยีเนี่ยเขาต้องการสร้างชื่อแล้วก็เป็นเกียรติภูมิตัวเองแต่ว่า ด้วยความรู้ความสามารถเรื่องวิทยาศาสตร์การแพทย์และความฟิตของเรามันไม่ถึงพวกญี่ปุ่น ไม่ถึงเกาหลีเขาอะครับ ปัจจุบันเนี่ย เรามีไอ้วิทยาศาสตร์การแพทย์จากการกีฬาแห่งประเทศไทยหรืออะไรที่เขาดูแลนักวอลเลย์บอลทีมชาติโอ้ยแพทย์พวกนี้หมอพวกนี้เก่งมากเลยครับ แต่ว่าแม่งไอ้พวกฟุตบอลก็ไม่ค่อยไม่ได้ใช้ไอ้ที่มาใช้กันจริงๆ ก็เป็นวอลเลย์บอลเป็นกีฬาแล้วก็เป็นพวกนักแบดมินตันนะครับ พวกที่ต้องการความฟิตระดับโลกแล้วก็เพิ่มเติมตรงไหนแก้ไขตรงไหนรักษาอะไรก็ไปพวกนี้โอ้โหทีมพวกนี้คนไทยพวกนี้เก่งมาก แต่ว่าเขาต้องการลูกศิษย์ลูกหาอะไรเยอะต้องไปเรียนรู้กันถ่ายทอด เขาเรียกว่าถ่ายทอดองค์ความรู้ว่าไม่รู้ว่าจะต้องใช้วิธีถ่ายทอดและอบรมกันอีกกี่สิบปีเราถึงจะ สามารถพัฒนาเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาได้เท่ากับญี่ปุ่น ซึ่งตอนนี้ต้องถือว่ามันเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียจริงๆน่าจะเป็นของโลกเลยเพราะว่าบุคลากรเขานี่สามารถไปทำงานได้ทุกวงการทั่วโลกนี้เลยนะครับ เคยสังเกตไหมทำไมพวกนักกีฬาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะต้องเอาสภาพร่างกายแน่นปึกมาก่อนเลยฟิตเปี้ยเลยนะ คือแบบแม่ ร่างกายนี่พร้อมสมบูรณ์แบบ ซ้อมกันเป็นบ้าเป็นหลังเลย ในยุโรปเนี่ยวอลเลย์บอลนักกีฬาไม่ค่อยได้ซ้อมเยอะเหมือนจีนเหมือนญี่ปุ่นเหมือนไทยนะครับ ไทยจีนญี่ปุ่นนี่ เกาหลีนี่โคตรซ้อมเยอะเลยนะ ตอนหลังเวียดนามก็พยายามขึ้นมาเรื่องวอลเลย์บอลนะแต่เวียดนามเขาก็ยังไปติดเรื่องสภาพร่างกายเขานะครับ แต่ว่า เขาก็ พยายามฮึดเรื่องร่างกายนะแต่ที่เขาไปไม่ได้โอ้ยมีขี้หูติดออกมาได้เป็นแจ่งแจ่งแจ่งนี่ แต่ที่เขาแพ้เราแล้วไม่ได้ที่3ในเอเชียนเกมนี่จริงๆเขาน่าจะพอใจนะครับ ถ้าเทียบกับอันดับโลกเทียบกับอะไรหลายๆอย่างเนี่ย คือเขาไปคิดว่าเขาชนะญี่ปุ่นมาได้เซตหนึ่งแล้วเราแพ้ญี่ปุ่น3-0เซต แล้วเขาก็ตีบัญญัติยางว่าเขาก็สามารถชนะไทยได้ถ้าชนะญี่ปุ่นได้อะไรประมาณเนี้ย คือเขาคิดบัญญัติง่ายๆเขาไม่ได้คิดว่าเกมต่อเกมแต้มต่อแต้มลูกต่อลูกแล้ววินาทีนั้นและสถานการณ์มันแตกต่างกันอะ คือสภาพตอนไทยเจอกับญี่ปุ่นสภาพตอนไทยเจอกับจีนเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่า ปลายเซตเราหมดแรงครับ แข่งกันไปปลายเซตมันหมดแรงปลายเซตมันหมดแรง สภาพจิตใจความอ่อนล้าแล้วก็ความกดดันอะไรหลายๆอย่างถาโถมมา ทำให้เราไม่ได้รีแลกซ์ ในเกมเท่าไหร่แล้วก็สมาธิก็หลุด นั่นก็เลยเป็นที่มาคือกลับกันเลยนะ ถ้าวันแรกที่เราเจอญี่ปุ่นนะก่อนรอบรองนะครับ และเราเซตแรกเราชนะญี่ปุ่นอีก2เซตเราก็จะชนะแบบเดียวกันแล้วเราจะชนะ3เซตเกมโบเลยนะครับ เหมือนตอนตีที่โคราชแทนที่เราจะชนะ 3-0 ไปเรากลับให้ญี่ปุ่นโงหัวขึ้นมาแล้วทำให้ต้องสู้กันไปถึง3เซต อะไรประมาณนั้นนึกออกไหมครับ ไอ้ตรงเนี้ยเขาก็พยายามที่จะแก้ไขเรื่อง ความเสถียร คือเรานักกีฬาเราพอถึงจุดหนึ่งเนี่ย ไอ้ความเสถียรเนี่ยมันไม่มีครับ <laughs> คือ ความสม่ำเสมอเนี่ยมันไม่มีเพราะบางจังหวะเนี่ยเราก็เหมือนกับแต้มนำเยอะแล้วก็ เล่นไม่ฟิกไม่โหดไม่อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วพอเล่นไปเล่นมาพอเขาไล่มาแล้วกดดันตัวเองเนี่ยมันก็เลยจะยุ่งยากอะครับ บอกวันนั้นเนี่ยถ้าเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความรู้สึกแล้วตอนเนี้ย ทำยังไงเนี่ยให้โค้ชเนี่ยมัน เอาตรงนี้นักกีฬากลับมาให้ได้เพราะว่าจุดนี้หลายครั้งแล้วนะครับที่ทำให้เราไม่ใช่ว่านักกีฬาประมาทนะครับแต่อยู่ๆเนี่ยความสนุกสนานความเหนื่อยมันก็หมดไปไง มันหมดไปปุ๊บเพราะว่าแต้มนำแล้วพอโดนแต้มได้ตามปุ๊บมันก็หมด ไปหมดอ่ะคือสภาพร่างกายแล้ว เหมือนเด็กเนี่ยมันไม่พร้อมแข่งอ่ะและไม่มีสมาธิกับเกมอยู่ตลอด ไม่ใช่ว่าเด็กไม่อยากแข่งหรือไม่อยากชนะนะคนละเรื่องกันนะ แต่ว่าสภาพจิตใจตอนนั้นมันเป็นแบบนั้นน่ะนี่ไอ้ตรงเนี้ยโค้ชต้องไปแก้ไขกันต้องแก้ไขให้ได้อะ เพราะว่าไอ้ โอ้โหแล้วพอ ฟอร์มหลุดกันทั้งทีมนี่โคตรน่ากลัวเลย <laughs> หลุดคนเดียวไม่เป็นไรหลุดกันทั้งทีมอะและอี2แมตช์หลังนี่ชัชชุอรโมกศรีก็กลับมาแบบเข้าฟอร์มตัวเอง แต่อัชราพรคงยศฟอร์ม drop ไป ทัดดาวนึกแจ้งก็ drop แม่มาพร้อมใจกัน drop มันไม่เหมือนวันที่เล่นกับโปแลนด์วันที่เล่นอยู่ในไอ้คัดโอลิมปิก4แมตช์หลังอะ ตอนนั้นอะ ฟอร์มกำลังมาพรวดเลยอะ นึกออกไหม แล้วพอถึงจุดนั้นไปปุ๊บเอ้าฟอร์มมัน drop เว้ย งงมากเลยอะฟอร์ม drop ไปเฉยเลยอะ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนข้างนี้ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะไปข้างนู้นกันนะครับ ข้างนี้สะอาดหมดจดแล้ว มาเดี๋ยวเราจะไปข้างนู้นกัน ไปเลยไปเลย โยเรามาข้างขวากัน มาข้างขวานี่ก็เราจะมาพูดถึง บทให้สัมภาษณ์บทอะไรต่างๆเนี่ยจากที่เราตามข่าวดูอะไรหรือคำสัมภาษณ์ สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนนี่ก็คือ เด็กๆดีใจกันมากนะครับที่ได้เหรียญทองแดงถึงแม้จะอยากได้ถึงเหรียญทองแต่มันทำไม่ได้แต่พอได้เหรียญทองแดงมาน้องก็ดีใจกันนะเพราะว่า ทั้งแม้นคราวที่แล้วเราได้เหรียญเงินแต่ครั้งนี้ได้เหรียญทองแดงเนี่ยเขาดีใจสาเหตุนั้นก็เป็นเพราะว่าเขาไม่มีรุ่นพี่ไงเมื่อก่อนเนี่ยตีแล้วมีรุ่นพี่คอยประคองคิดอะไรไม่ออกปุ๊บก็หันหน้าไปมองหน้ารุ่นพี่รุ่นพี่จะเอาไงรุ่นพี่ก็ต้องเป็นผู้นำแล้วก็แก้ปัญหาไป แต่ตอนเนี้ย หันหน้าไปทางไหนครับปุ๊บนี่ก็มีแต่พวกเดียวกันเองทั้งนั้นเลยนี่ก็กลายเป็นต้องคิดเองทำเองเล่นเองแก้ไขในสถานการณ์ที่ตัวเอง ทำอ่ะ ความภูมิใจมันเลยเกิดเลยนะครับและแกก็รู้เลยว่าโอ้พอเป็นรุ่นพี่นี่แรงกดดันมหาศาลจริงๆและต่อไปแกจะต้องเป็นบุคลากรที่ จะต้องเตรียมรับน้องใหม่ที่เป็นเจน2เจน3นะครับ ตอนนี้ก็ ผมมาลุ้นไอ้น้องยูฟ่าดลพรสินโทนะจากตัวตบมาเป็นตัวเซตละสูง175หน้าตาโคตรน่ารักเลย แล้วก็ตัวตบตอนตบเนี่ยตบโหดมากเลยนะครับแต่ตอนนี้แกบาดเจ็บแล้วก็คงไม่กลับไปเล่นตัวตบละแกมาเล่นตัวเซตฝึกตัวเซตแบบฝึกเป็นบ้าเป็นหลังเลยนะครับ แล้วก็ สำหรับ ตัวเซตที่เพิ่งฝึกมา 6-7 เดือนนี้ถือว่า แกทำได้ดีมากเลยนะครับเพียงแต่ว่า มันยังไม่เสถียรเท่ากับ นุสราหรือว่าเสถียรเท่ากับพรพันธ์นะครับเพราะว่า พวกนั้นเนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้แม่งซ้อมกันเป็นแสนๆลูกครับ ฝึกเซตตั้งบอลให้เพื่อนเป็นแสนลูกอะ ตรงนี้เป็นจุดที่ไอ้ต้องล้อกัน นั่นสิข้างนี้ก็ไม่ค่อยมีขี้หูนะครับแต่ก็มีขี้หูนะ แต่ขี้หูแฉะที่เคยเหมือนทุกครั้งไม่มีเฮ้ย มีขี้หูแห้งเว้ย ด้านบนตรงข้างในไปมีขี้หูแห้ง โอ้ไปถึงขอบแก้วหูเลยครับ ออกไว้ออกไหม ออกไม่ออกไม่รู้ โอ้ใช่ใช่ใช่ อันนี้หามุมคีบอยู่ครับอ่ะน่าจะคีบได้ละ ตื่นเต้นเลยอ่ะครั้งแรกนึกว่าจะไม่มีอะไรให้เล่น อย่างน้อยก็มีอะไรให้โม้เอ้ามันไม่ออกว่ะ โอ้โหดูครับความใหญ่โตมโหฬารของมัน นี่ เห็นไหมจะ คลิปที่แล้วอ่ะเขาพลาดเว้ยเขาไม่ได้ลง แล้วเขาก็ลบมันทิ้ง โคตรตลกเลยอัดคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ่ายทำอย่างดีอะไรอย่างดีทุกอย่าง perfect ไปหมดเลย แล้ว มันมี ถึงไอตอนที่อัดวิดีโอแล้วก็กำลังล้างเมมล้างอะไรเนี่ย แล้วสิ่งที่ไม่คิดก็คือว่าเราส่งไฟล์ภาพแล้วก็ตอนแบบตัดต่ออะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำผิดพลาดอ่ะ แทนที่เราจะพิมพ์ว่ามันยังไม่ได้ลง เราก็ดันลืมพิมพ์ใช่ไหมแล้วพอเราไปลบไอ้ คือคลิปที่ไม่เกี่ยวข้องออกอ่ะ เราก็คิดว่านี้มันลงไปแล้วแล้วก็ตัดออกตัดออกตัดออกแล้วก็ลบเพิ่มไม่ให้มันหนักเครื่องอะครับ มันรู้ตัวอีกทีวันที่รุ่งขึ้นน่ะจะเอาลง ผลปรากฏว่าหายไปไหนวะหายไปไหนวะไปนั่งดูเอ้า มีแต่บันทึกวันเก่าไม่มีบันทึกโมกของวันใหม่มาโอ้โห พอนั่งคิดได้กูลบไปแล้วนี่ว่า วิ่งกลับไปดูที่ถังขยะกะว่ามันยังเหลืออยู่เอ้าถังขยะก็ลืมไปว่าตอนเช้าเปิดมาปุ๊บนี่ก็มานั่งไอ้เคลียร์ถังขยะก่อนเลย แบบ เซ็งเลยตอนหลังนี่เลยต้องเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่หมด โอ้สะดุ้งสะดุ้งขอโทษขอโทษ มีขี้หูอันหนึ่งไปติดอยู่ตรงขอบแก้วหูแล้วครับ ออกมาแล้วนี่ไง อันน้อยแค่เนี้ย
โอ้โหเสียงดัง
โดนขอบแก้วหูมีสะดุ้งเลยครับ
ดังไม่
ใช่ ตอนหลังก็เลยแบบต้อง ทำใหม่แล้วก็สิ่งที่พลาดที่สุดในช่วง2 สัปดาห์นี้ก็คือ ส่งหนังผู้ใหญ่ไปใน ห้องผิดเนี่ยโอ้โหแล้วไม่ได้ส่งเที่ยวเดียวเนี่ยนะครับส่งไปเที่ยวละ20คลิป ส่งไป5 รอบ100 กว่าคลิปจบ ชีวิตผมจบผมก็ได้ไปแต่ทำ ส่งอีโมจิร้องไห้ไปแล้วก็กราบขอโทษทุกคน แม่งเงียบกันหมด ผมว่าเอ๊ะทำไมเงียบไม่มีใครด่าเลยวะไปดูไปเมีย แม่งออกกันไปหมดละ <coughs> เหลือแต่เราเนี่ย มันจะไม่ออกได้ไงล่ะมันเป็นลูกค้าที่จ้างมาถ่ายรูปอะแล้วเราก็ทำไม่เป็นแก้ก็ไม่เป็นลบก็ไม่ได้เราคิดว่าเราลบของเราแล้วไง เราก็เลยไปถามเด็กว่าเราลบไปแล้วเราขอโทษเราไม่รู้ แต่ว่าจริงๆเนี่ยทุกคนแม่งเห็นหมดละ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ้าเราลบไปแล้วแล้วทำไมมันไม่นั่นมันบอกว่า มันต้องยกเลิกข้อความเราก็งงไอ้ที่เราลบไปอ่ะเราไม่เห็นแต่พวกมันยังเห็นอยู่ มีทางเดียวก็คือเราต้องไปนั่งลบข้อความ แต่ผลปรากฏว่าเราไปลบในมือถือไงลบก็คือ ล้างของเราล้างข้อมูลเราแต่ว่าคนอื่นเขาไม่ล้าง เด็กมันก็เลยอยู่ไม่ได้มันต้องออกจบครับจบข่าว เรา อันนี้เขาไม่ได้เรียกสร้างชื่อเสียงเลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าสร้างชื่อเสีย เรานี่ก็กะว่าจะทำบุญกับลูกค้าเราคนเฒ่า60 70 80อย่างเงี้ย ให้รู้สึกกระปี้กระเป๋าแล้วก็ชุ่มกระชวยก็มีชีวิตชีวาไง มีความหวังมีอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ใครจะไปคิดว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องแท้ๆ เป็นไง ก็ขี้หูถึงแบบไม่มีแฉะแต่ดันมีด้านในเนี่ยก็แปลกดี ทุกทีก็จะไม่ค่อยมีไอ้ขี้หูที่เป็นแผ่นๆอย่างนั้นนะ เที่ยวนี้มีเป็นแผ่นเป็นแผ่นได้ก็ดี อย่างน้อยก็มีอะไรที่จะมาให้ดู มีคนถามว่าทำไมไม่ตัดต่อแล้วไปลงอะไรวะ TikTok เดี๋ยวผมจะพยายามเดี๋ยวลองจะเริ่มจากงวดนี้จะลองพยายามว่ามันได้ไหมเพราะจริงๆเนี่ย เรื่องของเรื่องเลยนะ ผมก็ จะใช้คำว่าอะไรดีวะ ทำ เล่น TikTok ไม่เป็นแหละ แต่จะลองตัดต่อไว้ก่อนดูว่ามันจะได้ไหม <laughs> จะลองดู ตัดต่อลง TikTok เอ๊ะ TikTok ผมมันยังอยู่ไหมวะเนี่ย น่าจะอยู่นะ แต่ไม่ได้เล่นนานแล้วมันเล่นในมือถือ นั่นสิแล้วเวลาไปลงเนี่ย เราทำแนวยาวไม่ได้แล้วมันไอ้นี่มันจะเป็นไงก็ไม่รู้ ช็อตสั้นๆเหรอแล้วก็ไปตัดต่อ เอ๊ะหรือว่าเราจะเอาของเรา เป็นคัดช็อตสั้นๆแล้วก็ไปลงใน YouTube ในเมื่อเราหา รายได้จากตรงนี้เราก็ควรมาตรงนี้ก่อนไหม หรือว่า เดี๋ยวค่อยคิดดีกว่า เดี๋ยวแคะหูนี่เสร็จอย่างแรกเลยตอนนี้ 4:03 น.เดี๋ยวเราจะไปกินผลไม้แล้วก็โยเกิร์ต แล้วก็เตรียมเชียร์บอลทีมรักดีกว่าทีมรักวันนี้จะเตะกับแบงคอก วันนี้วันอาทิตย์ที่8ตรงกับช่วงที่เขา กำลังจะปิดเอเชียนเกมที่กวางโจวพอดี เราก็จะ ในความคิดของผมนะผมเคยอยากไปเชียร์กีฬาเมืองนอกนะอยากที่ตามทีมวอลเลย์บอลไปเชียร์อยากตามทีมตะกร้อเนี่ย เพราะมันรู้สึกว่าเชียร์แล้วมันสนุกอะ สาวๆพวกเราเนี่ยจิตใจเนี่ยมันแบบ สู้พยายามจะสู้สู้ไม่ได้ก็จะสู้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนที่ชอบเชียร์ตะกร้อเพราะรู้สึกว่า เชียร์แล้วแทบจะไม่ผิดหวังเลยเพราะว่า เด็กของเราเก่งมากเก่งจริงๆเลยอ่ะ อย่างผมมีเรื่องเล่าให้ฟังตะกร้อทีมเดี่ยวหญิงเนี่ยนะครับ ตอนเราชิงอ่ะรู้สึกว่าเราจะชิง กับเวียดนามนะตะกร้อ3คนทีมเดี่ยวเนี่ย ตอนรอบ1รอบ2รอบแรกๆแล้วก็รอบรองก่อนที่จะเข้ามา ทีมหนึ่งเนี่ยมันลงได้3คนแต่ทีมหนึ่งจะมี5คนและใน5คนนั้นจะเป็นตัวตบ2คนตัวเสิร์ฟ2คนแล้วก็ตัวชงคนเดียวเพราะตัวชงเนี่ยมันจะไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีครับตัวชงบาดเจ็บ แล้ว คือผมจะพูดไงดีวะ ไอ้ทีมไทยเนี่ยเหมือนเอาเปรียบชาวบ้านเลยนะรอบแรกดันมารอบอะไรเนี่ยนะ เราก็ส่งแต่ตัวสำรองเนี่ยไปฟาดลวดลาย เสิร์ฟก็สำรอง ตบก็ตัวสำรองแต่ตัวตบสำรองเนี่ยโอ้โหตบแบบมันมากเลยอะ ถือเขาคิดว่าเฮ้ยหาเงินร่วมกันก็ออกแรงหน่อยสิใช่ไหมอะไรประมาณนี้รุ่นน้องก็ออกมาตบวาดลวดลาย3แมตช์ชนะรวดไม่เสียสักเซต พอวันจริงมาก็เอาตัวศพตัวเสิร์ฟตัวจริงลงมาตัวตบตัวจริงลงมาตัวตบตัวจริงของเราผู้หญิงตะกร้อนี่ให้สังเกตดูนะครับจะใส่เสื้อเบอร์10แล้วคนนี้สูงด้วยสูงมากแต่ว่าแกจะตบแต่ซันแบ็ก แล้วก็ไม่ใช่สูงอย่างเดียวนะน้องสวยด้วย <laughs> สวยมากด้วยไม่ใช่สวยธรรมดา น้องจะเป็นตัวตบแต่น้องไม่ได้ตบแบบล้อเกวียนหรือว่าตบแบบ somersault หรือว่ากระโดดฟาดแบบที่ นักตะกร้อไทยชอบทำนะครับน้องจะตบแบบ sunback แต่น้องอ่ะแม่ sunback ของน้องนี่ไม่รู้น้องเตะขาฉีกกันขนาดนั้นได้ไงโดดโคตรสูงเตะ ฉีกโคตรสูง และที่สำคัญนะ น้องโดดบล็อกเนี่ยแบบ อ่านได้เลยว่าอีคู่แข่งเนี่ยมึงจะแบบไปทางไหนปุ๊บ แน่พอเลยนะว่าแน่พอว่ามันจะ แน่พอว่าตาจ้องเขม็งไปที่ปฏิกิริยาของคู่ต่อสู้มีแน่พอว่ะ ลืมเลยซดเมืองมาเสียเลยเนี่ยอุตส่าห์พูดไทยอย่างดีมีแน่พอเนี่ย คือจับตาม กริยาของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็โดดขึ้นบล็อกได้อะ แบบ10ลูกเนี่ยแล้วฝ่ายตัวตบเนี่ยของฝ่ายงูนอ่ะโดนเราบล็อกได้8ลูกเนี่ยมันสะท้านเลยนะครับ พอน้องขึ้นสูงแล้วน้องก็โอ้โหโดดทั้งบล็อกใช้ขาบล็อกใช้หลังบล็อก ปลายเท้ายังบล็อกได้บอกโอ้ คนบ้าอะไร แต่พอเขามายืนตัวแล้วกันเรียบร้อยเนี่ยนะผลปรากฏว่าตัวตบเราสูงที่สุดโดยปกติเนี่ยมันต้องเป็นตัวเสิร์ฟสูงอ่ะ กลับกลายเป็นตัวตบเราตัวสูงที่สุดในทีมเลยครับแล้วก็สวยด้วย อ่ะพูดถึงตัว ตบไปละ ส่วนไอ้ตัวตบสำรองชื่อรัศมี ใช่จำได้แต่ว่ารัศมี ส่วนตัวตบตัวจริงเบอร์10นี่ ชื่ออะไรไม่รู้ลืมไปเลยจำได้แต่ผมเรียกเขาน้องสวยอย่างเดียวผมเลยลืมเลย ที่จำไอ้รัศมีแม่นก็เพราะว่ารัศมีเนี่ยโดดตบแบบมันมากผมชอบ เพราะก็โดด somersault แบบผู้ชายไงมันก็เลยรู้สึกติดตาตรึงใจ ส่วนน้องเบอร์10ที่เป็นตัวจริงเนี่ยที่เขาต้องลงตัวจริง ถ้าเขายังเล่นอย่างนี้อยู่อีกนะครับอีก4 ปีเขาก็ติดตัวจริงอยู่แล้วก็เป็นตัวชุดใหญ่แล้วก็เป็นตัวหลักอยู่ดีเพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ยสภาพความสมบูรณ์ร่างกายกล้ามเนื้อแล้วก็ความฟิตแล้วก็ประสบการณ์เขานี่ มันขู่ทุกชาติในโลกนี้สบายเลย คือเขาแบบ พอเขายืนหน้านี่โอ้โหตัวตบอื่นนี่หวั่นไหวเลยนะ ไล่บล็อกกันเนียบมากอ่ะตอนนี้มาดูตัวเสิร์ฟ ตัวเสิร์ฟก็ไอตัวเก่านี่ก็คือหน้าเขาจะมูทู่มูทู่หน่อย ที่เป็นตัวหลักนะเบอร์1ประเทศอะ ผลปรากฏว่าแมตช์นี้เขาเล่นไม่ได้เว้ย ไอเวียดนามก็เล่นไม่ออกเราก็เลยต้องแบบตอนนั้นแต้มมันสูสีอยู่ตรงกลางเราก็เลยเปลี่ยนอะไรนะปฏิ อะไรไม่รู้แก้วคำใส แก้วคำใสอีกคนนึง แล้วผมเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าอีน้องเบอร์2เนี่ยนะอีที่เป็นตัวเสิร์ฟตัวสำรองของเราเนี่ย นามสกุลแก้วคำใสผมก็เอ๊ะมันคุ้นๆก็ไปค้นไปดูใน YouTube ก็ไปเจอว่าอ๋อเขาเป็นน้องสาวของเพชรฆาตเงียบ ก็คือน้องใบสมัยก่อนเรามีตัวเสิร์ฟน้องใบสวยๆน่ารักน่ารักนั่นน่ะนะแต่ตัวเล็กอะใช่ไหม คนนั้นน่ะเสิร์ฟหลังเท้าแล้วก็เสิร์ฟเก่งเสิร์ฟแม่นเสิร์ฟอะไรเจ๋งมากเลย แล้วคนนี้เป็นน้องแต่เป็นพี่น้องที่แบบอายุห่างกันมากแล้วโอ้โหแบบ ไอ้ตระกูลเนี้ยไอ้แก้วคำใสเนี่ยมันคิดได้ยังไงเนี่ย คลอดลูกออกมา2 คนและทั้ง2 คนก็เป็นนักกีฬาทีมชาติตะกร้อเหมือนกัน เล่นตัวเสิร์ฟเหมือนกันที่สำคัญนะ ได้เหรียญในเอเชียนเกมเหมือนกันนี่แหมถ้ามันเกิดทันกันนี่อยู่ทีมเดียวกันได้เล่นได้เหรียญทั้งคู่นี่คงจะแบบ แค่นี้ก็ดังในวงการแล้วนะครับเพราะว่า น้อยครั้งมากครับที่คนพี่น้องกันแล้วมาได้เหรียญเอเชียนเกมเนี่ย แบบน้อยมากน้อยมากเลย สมัยก่อนที่ติดทีมชาติพร้อมกันนี้ก็มีสุทินชัยกิติ สุลักษณ์ชัยกิติ สมัยนั้นนะครับ ที่โด่งดังเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไอ้สุทินสุลักษณ์ชัยกิติไม่รู้หายไปไหนละ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยผอมผอมอ่ะ ตอนหลังมาเห็นอีกทีอ้วนเป็นหมูเลยตกใจกันมากอ่ะ ไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไรกินเต็มขี้ขี้เต็มต้ง ก็เลยอ้วนกันไปหมดเลยมั้งครับหรือว่ามันกินแล้วไม่ขี้กันไม่รู้ป้าว่า เบื่อละคลิปนี้ไปแค่เนี้ย ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ถ้ามีเงิน5 บาท 10 บาทโอนไม่ได้เลยนะครับเลขบัญชีอยู่ข้างล่าง ผมไม่ถือครับ ค่าน้ำค่าข้าวค่ารถค่าอะไรก็ได้หมดนะครับ ค่ากาแฟก็ยิ่งดี มาดูขี้หูรวมเนี่ยแค่เนี้ย ไปจบจบจบเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย